ฮะ คุณหมายถึงอะไรอ่ะ คุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ ไม่ ข้าไม่เอาแน่
แกมันโรคจิตชัดๆเลยอะ
ณ วันที่ ยี่สิบ เวลาตีห้า ได้มีเหตุการณ์ฆาตกรรมในหมู่บ้านโดยผู้เสียชีวิตชื่อว่าเคอร์ฟิว ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่เพิ่งย้ายมาในหมู่บ้านได้ไม่นาน ตอนนี้เราขาดหลักฐานและตัวที่มัดจำฆาตกร เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเพียงแค่ลองสอบถามผู้คนในเมืองซะก่อน ซึ่งมีอยู่กันเพียงสามคนเท่านั้น แต่ไม่เป็นไร เราถามพวกเขาก่อนดีกว่า เผื่อบางครั้งเราจะรู้ได้ว่าใครเป็นฆาตกรกันแน่ แล้วคุณแม็กซ์ล่ะคะ พอรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น คือผมก็ไม่รู้หรอกนะ พอตื่นเช้ามาผมก็เห็นเขานอนแน่นิ่งไปแล้วอ่ะ ผมก็เลยไปแจ้งตำรวจอะนะ อ่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะคุณแม็ก แล้วคุณโทนี่พอรู้อะไรไหมคะ ข้าก็ไม่รู้หรอกนะ ข้าทำงานหนักจนแบบเพลียไปหมดเลย จนกระทั่งข้าตื่นเช้ามาก็เพิ่งรู้ว่าเขาเสียชีวิตนี่แหละ อ่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะคุณโทนี่ แล้วคุณแอนนาล่ะคะ พอรู้ไหม ไม่รู้สิ พอตื่นเช้ามาก็ได้ยินว่ามีคนเสียชีวิตน่ะ ข้าก็ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋อ โอเคค่ะ เออเธอนี่ไปสัมภาษณ์พวกเขาแล้วใช่ปะ อ่าโอเค ตอนนี้ข้ามาถึงที่เมืองซากุระแล้วน่ะ อ่าใช่ เออศพนี่ก็คือเก็บไว้แล้วใช่ไหม เหลือให้ข้าไปหาหลักฐานสินะ งั้นหลังจากเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวข้าติดต่อกลับไปนะ อืม จะว่าไปที่นี่ก็ตกแต่งโอเคอยู่นะ อืม จะว่าไปเหยื่อที่โดนนี่เขาชื่อว่าอะไรนะ เออฟิลก็น่าจะตรงนี้แหละเนาะ อยู่หน้าบ้านไม่สิ ข้างๆตรงบ้านของเขาเลย ไหนเข้าไปดูหน่อย ในนี้จะมีอะไรไหม เรื่องราวอะไรอะ เดี๋ยวปิดประตูไหนดีไหมนะ อืม ไม่ต้องก็ได้มั้ง อ่ะ อ่านเลยแล้วกัน อ่าฉันพอเข้าใจแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวข้าว่า เดินดูตรงบ้านพวกนั้นอีกสักหน่อยดีแล้วกันนะ เผื่อจะได้เบาะแส อืมว่าแต่บ้านหลังนั้นของใครอ่ะ บ้านหลังเล็กๆหนึ่ง อืม ไม่มีอะไรเลยฮะ ปิดประตูให้หน่อยแล้วกัน อืม อันนี้น่าจะเป็นบ้านของคุณอันนานะ อืมไม่มี แต่มีสมุดอยู่เล่มหนึ่ง ก็ลองอ่านหน่อยแล้วกัน อ่าแสดงว่า ถ้าเกิดเราจะหาฆาตกรเราก็ต้องตัดคุณอันนาออกไปเพราะว่าคุณอันนาไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อืมจะว่าไปนั้นบ้านใครอ่ะ แล้วนี่อ่า เหมือนจะไม่มีชื่อนะ งั้นเรามาดูบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ บ้านของคุณแม็กหรือเปล่านะที่เคยคุยกันไว้ บ้านก็หลังใหญ่อยู่นะ จากที่ข้าดูแล้วเนี่ย เออชอบดีแฮะ สไตล์บ้านแบบนี้ อืม เออ มีสมุดตรงนั้นอีกด้วยฮะ อืม ดูหน่อยสิ อืมฮะ อืม โอเค เอ๊ะ คำใบ้ คำใบ้อะไรอะ พรมสีชมพู คืออะไรอะ อืม ถ้าพรมสีชมพูก็มี แค่บ้านของ เอ่อ เคอร์ฟิวหรือเปล่า ใช่ไหม แต่ว่ามันมีบ้านตรงนั้นอีกนะที่มีพรมสีชมพูก็มีแค่บ้านหลังนี้กับบ้านของเคอร์ฟิวนี่ เอ่อ งั้นเราลองเข้าไปสำรวจดูสักหน่อยแล้วกัน น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง อืม เอ่อ ใช่ มันมีพรม ห้ามเข้าเด็ดขาด ข้างในมีอะไรอ่ะ อืม ลองหากุญแจเพื่อที่เปิดดูแล้วกัน เขาน่าจะไม่ได้ซ่อนที่ไหนไกลหรอกมั้งกุญแจ ในกล่องนี้มีไหม ไม่มี มีแต่ยาแฮะ ในกล่องนี้ก็ไม่มีโล่งโจ้ง แต่เดี๋ยวนะ นั่นกล่องอะไรอ่ะ อ่า นี่ไง ข้าเจอแล้วกุญแจ ไป นี่นี่ แหม ข้าว่าแล้วไงว่ามันไม่ได้อยู่ไกล อืม เปิดเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ โครงกระดูกเต็มไปหมดเลยอ่ะ เอ๊ะ นี่มัน สมุดบันทึก ของคุณโทนี่ อ๋อฮะ ข้าว่า ข้าพอจะรู้อะไรแล้วล่ะ ข้าได้ละใครคือคนร้ายอะ แต่ข้าอยากได้หลักฐานเพิ่ม อืม แต่เขาบอกว่ามีผมสีชมพู แง่ๆออกหน่อย ไม่มี ตรงนี้ล่ะ อันนี้ไง เจอแล้ว อ่า ลงไป บ้านของคุณโทนี่เขามีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ เอ่อ อยู่กล่องไหนอ่ะ อ่ะ เจอแล้ว นี่ไง แต่เดี๋ยวนะ นี่มันยาพิษนี่ เต็มไปหมดเลย แล้วในกล่องนี้ เอ๊ะ ไหน นี่มันมีพิษหมดเลยนี่ โอเค ข้าได้ละ โอ้โห นี่ข้าหาจนเช้าเลยเหรอเนี่ย เขาว่าข้ามาเร็วอยู่นะ นี่มันเช้าแล้ว เอาเถอะ งั้นเอาเป็นว่าเรารีบไปแจ้งที่ศูนย์กันดีกว่า อ่า ฮัลโหล ซันเฟอร์ รายงาน
เจอแล้วใช่ไหม
ใช่ ข้าได้มาแล้ว
คดีนี้คืออะไรอ่ะ
เอ่อ มันคือการวางยาฆ่าน่ะ
อ๋อโอเค
อ่าฮะ
หลักฐานได้ครบแล้วนะ
ใช่ใช่
อืมกลับมาได้เลย
งั้นเอาเป็นว่าข้าจะกลับไปที่ศูนย์แล้วกันนะ
อย่าลืมเอาหลักฐานไปเก็บนะ
เดี๋ยวข้าจะเอาไปไว้เองล่ะนะไม่ต้องห่วง อ่า ข้าคิดว่าคุณโทนี่เขาน่าจะหลบหนีน่ะ ช่วยไปตามจับหน่อยนะ
โอเค กำลังส่งไปให้นะ
ไอ้บ้าเอ้ย ข้ากำลังจะหลบหนีได้สำเร็จอยู่แล้วเชียว ไม่น่าเลย นี่ก็จบไปแล้วกับซีรีส์ตอนที่หนึ่งชื่อเรื่อง นักสืบสืบคดีฆาตกรรม เป็นไงบ้างเอ่ยทุกคนสามารถไขคดีได้ไหม หรือว่าคาดเดาได้หรือเปล่าว่าฆาตกรคือใคร และสาเหตุการตายคืออะไร ถ้าคิดถูกแล้วสามารถเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดก็สามารถบอกผมได้นะ ผมจะได้เอาไปแก้ไขใน อี พี ต่อไป แต่ว่าผมจะไม่ได้ลงแค่ซีรีส์เรื่องนี้หรอกนะ จะมีซีรีส์เรื่องอื่นอีก แต่คิดอยู่สามารถ อ่า บอกผมได้นะ อยากให้ผมทำซีรีส์เป็นแบบไหนบ้าง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆ ก็เดี๋ยวค่อยคิดกันอีกที